อันนี้คือบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่สวนของพวกแม่น้อง มันต้นที่พวกแม่ปลูกไว้นี่ก็งามแล้วเนาะนี่ น้องหล้าบ่ได้มาปลูกนำพี่น้อง มันต้นเด้อพี่น้องเด้อ ป่งใบเด้อช่วงนี้เด้อพี่น้อง งามขนาดเลยเนาะทุกคน นี่เวลาเฮาปลูกหั้นนะพี่น้อง นี่เฮาปลูกเอาตามันขึ้นเทิงเนาะ เวลามันป่งมันจะป่งขึ้นแบบนี้ คันเอาตาลงลุ่มนี่เพิ่นมันตายเด้อพี่น้อง เลาะเก็บผักอันนี้จ้ะทุกคน บ่แม่นเฮ็ดกินได้ เห็ดหยังบ่ฮู้ คิดว่าเห็ดปวกซะดอก อีแบบได้เจนอนได้หมดแล้วนะวะ กราบสบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮา และ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยคือเก่า มื้อนี้ก็มาอยู่กับสองสาวหล้าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนมันต้นเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาปลูกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้คลิปตอนปลูกมันต้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนเขาปลูกมันต้นน้องหล้าบ่ได้มาเนาะ น้องหล้าคาไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนกล้วยพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาปลูกนำเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าสิมาเบิ่งนี่ มาเบิ่งมันต้นที่เฮาปลูกแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่าอันนี้นี่ประมาณอยู่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเนาะ กะเริ่มมีป่งใบป่งหยังแน่เลยพี่น้อง แต่ว่าเบื้องนั้นหั้นปลูกนำหลังเด้อพี่น้อง เบื้องนี้นี่ปลูกก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นหั้นปลูก ปลูกเบื้องนี้นี่นะ ฝนตกเนาะ บัดนั้นพอดีปลูกแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ พอดีฝนมันเซา เซาตกอีกอาทิตย์หนึ่งหั้นนะ ก็เลยว่าเซาปลูก พอดีเบื้องนั้นไปปลูกนำหลังพี่น้อง แต่เบื้องนี้นี่โอเคอยู่เนาะ เพราะว่ามันต้นปีนี้น้องหล้าว่าโอเคเติบพี่น้อง เพราะว่าจังได๋จังว่าแนวนั้น เพราะว่าปีนี้นี่ฝนตกคักขนาดเลยพี่น้อง ที่จริงแล้วมื้อนี้น้องหล้าว่าสิไปหาเลาะเห็ดปวกพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีเห็ดปวกเลยพี่น้อง น้องหล้าก็เลยสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสวนของพวกแม่เนาะพี่น้อง เพราะอีแม่ลาวก็ว่าคันบ่มีเห็ดปวกก็ย่างไปเบิ่งสวนแหน่เด้อเพิ่นว่า แล้วน้องหล้าสิมารีวิวสวนเพิ่นให้เบิ่งเลยพี่น้อง แล้วก็สิถ่ายอันนั้นคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนำ แล้วก็ให้อีแม่เบิ่งนำอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง ไปลุยกันเลยพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่สวนของพวกแม่ สวนพวกแม่กะติดกับภูกับผาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้แหละ สวนเก่าสวนเดิมเนาะพี่น้อง อันน้องหล้าเคยพาพี่น้องมาแต่กี้แต่ก่อนหั้นแหละพี่น้อง ด้านบางนี้เขากะ โอ้ บางนี้เขากำลังไถเนาะ นี่ เขากำลังไถฮั้วไถสวนพี่น้องเนาะ เขาช่วงนี้นี่กำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กำลังลงไร่ลงสวนเนาะ กำลังปลูกนี่แหละ นี่จะเป็นมันต้นของพวกแม่พี่น้อง นี่ มันก็เริ่มป่งบอกป่งใบแล้วเด้อ อันนี้นี่มันได้สองทิศแล้วเด้ นี่สองทิศแล้วก็งามโลดพี่น้อง มันต้นที่พวกแม่ปลูกไว้นี่ก็งามแล้วเนาะนี่ น้องหล้าบ่ได้มาปลูกนำพี่น้องเนาะ ตอนพวกแม่ปลูกหั้นนะ น้องหล้าคาเวียกเนาะ ไปอันนั้น ไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาปลูกมันนำพวกเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าขอหัวหน้าบ่ได้เด้ บ่ได้พักเวียกเนาะ ก็เลยบ่ได้พาพี่น้องมาปลูกมันต้น เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าน้องหล้าสิไปซอยพวกเอื้อยอีหยัง สิพาพี่น้องเอาคลิปเอาหยังมาต้อนพี่น้อง การปลูกมันตอกมันต้นเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้นี่พวกแม่เพิ่นไถเบิดเลยแบบนี้เลยพี่น้อง เบื้องนี้นี่ กำลังປູກໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງພັກ สองสาม มื้อก่อนเนาะ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ຄ່ອຍ ບໍ່ໄດ້ປົງຊ້ຳເນາະໃບມັນ. ນີ້ມັນຕົ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງປົງໃບເດີຊ່ວງນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ງາມຂະໜາດເລີຍເນາະ. ນີ້ເປັນແຖວຢູ່ພີ່ນ້ອງ ປາດ ບັກຄັກເລີຍ ກຳລັງເປັນໃບເປັນໃບພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນທາງນັ້ນເອື້ອຍເພິ່ນກຳລັງເກັບຜັກເດີ. ນ້ອງຫຼ້າຊິຣີວິວສວນມັນຕົ້ນໃຫ້ ເອັຟ ຊີ ເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ກຳລັງປົງໃບປົງຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເລີດມາກເລີຍ ງາມແຮງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກຳລັງປົງໃບປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຕ່ລະປີນີ້ຖືວ່າມັນຕົ້ນງາມເຕີບພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນປົງໃບຄູ່ກົກເລີຍເນາະ. ນີ້ຄູ່ກົກທີ່ພວກເພິ່ນປູກເນາະ ມັນປົງເບິດ ບໍ່ມີແຕ່ວ່າໂຕໃດຕາຍເນາະ. ມັນປົງໃບນີ້ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ນີ້ມັນຕົ້ນງາມເດີຈ້າ ເບິ່ງແມ. ອັນນີ້ຄືເປັນມັນຕົ້ນທີ່ພວກເພິ່ນປູກ ອ່າ สองอาทิตย์ผ่านไปเนาะ ນີ້ງາມເລີດມາກ. ນີ້ຈ້າທຸກຄົນ ດຽວຊິພາທຸກຄົນເລາະກ່ອນ. ເບື້ອງນັ້ນອີ່ແມ່ລາວປູກສາລີເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່ານ້ອງຫຼ້າບໍ່ໄດ້ເລາະເບື້ອງນັ້ນເນາະ ມາເລາະເບື້ອງນີ້ເບິ່ງ ເບື້ອງມັນມີໃບນີ້ແຫຼະ ມັນຈະງາມ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ເວລາເຮົາປູກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຮົາປູກເອົາຕາມັນຂຶ້ນເທິງເນາະ ເວລາມັນປົງມັນຈະປົງຂຶ້ນແບບນີ້. ຄັນເອົາຕາລົງລຸ່ມນີ້ເພິ່ນມັນຕາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນປົງມັນຊິປົງແບບນີ້ຫັ້ນນະ ມັນເອົາຕົວນີ້ມັນປົງຂຶ້ນເທິງເນາະ. ນີ້ ປາດຕິໂທ ຄັກຂະໜາດເລີຍ ມັນປີນີ້ນີ້ຖືວ່າໂອເຄຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ດຽວເລາະເບິ່ງຮອດລຸ່ມເລີຍ ໄປຫາເລາະເບິ່ງມັນຕົ້ນຂອງພວກແມ່ພີ່ນ້ອງ. ປາດ ຫຍ້າກະຫຼາຍແລ້ວ ນີ້ມັນປົງບົງປົງໃບເບິດແລ້ວ. ແຕ່ເບື້ອງນີ້ນີ້ຍັງບໍ່ທັນປົງເນາະ ເພາະວ່າກຳລັງປູກພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຜ່ານໄປ สองสาม วันก่อน. ນີ້ອັນນີ້ຈະ ອັນນີ້ນີ້ຈະເອີ້ນວ່າສາລີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ສາລີກຳລັງຂຶ້ນມາພີ່ນ້ອງ ອີແມ່ລາວປູກຫຼາຍເຕີບເລີຍເດ້ ເປັນແຖວລາວປູກ. ນີ້ ນີ້ຈະເປັນກົກສາລີຈ້າ. ນີ້ມັນກຳລັງແຕກອອກຈາກອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍເຫັນສາລີແຕກອອກແບບໃດ ນີ້ແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເຮົາປູກ ປູກໃສ່ດິນເນາະ ປູກລົງດິນເລີຍ ແລ້ວບັດນັ້ນມັນກໍແຕກແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເວລາຮອດຍາມມັນຊິແຕກມັນກໍແຕກ. ໄປ ໄປເລາະເບິ່ງສວນມັນຕົ້ນຈ້ະ. ທາງນັ້ນເຂົາຂຽວຂະໜາດ ທາງນັ້ນເຂົາປູກຫຼືຍັງເນາະ ມັນຕົ້ນເນາະ ທາງນັ້ນຄືຂຽວແທ້. ນີ້ມັນຕົ້ນບັກງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາສະອອນບັກຄັກເລີຍ. ປີນີ້ມັນຕົ້ນຂອງພວກແມ່ນີ້ຖືວ່າງາມເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກຳລັງປົງບອກປົງໃບນະ ເລີດມາກທຸກຄົນ ແຕ່ລະກົກແຕ່ລະຫຍັງປົງເບິດເນາະ ບໍ່ມີວ່າຕາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເບື້ອງນີ້ນີ້ກຳລັງປູກໃໝ່ເນາະ ແລ້ວປະມານ สองสาม วันก่อน ແຕ່ວ່າມັນປົງໃບແນ່ນ້ອຍແລ້ວ. ການເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນພີ່ນ້ອງ นี่ สาวไร่สาวสวนเฮานี่คันเห็นมันต้นเฮาแบบนี้นะโอ้ยดีอกดีใจเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันต้นมันงามแบบนี้นี่ ก็มีความสุขเนาะแบบมี มีแฮงสู้ต่อซั่นซะนี่ ปาดแป้นแอนแตนเลยพี่น้องแต่ละอันนี้นี่แป้นเบิดเพราะว่าเขาได้ ไถเบิดเนาะพี่น้อง เขาไถเบิดเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ แต่ว่าถ้าเห็นแบบเขาลงคลิปนะ อ่าคลิปของผู้ใดบ่ฮู้นะพี่น้องเขาลงในอันนั้นว่าเออใน TikTok ดอก เพิ่นว่า อันนั้นแบบว่าเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหั้นนะพี่น้อง เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอย่างประมาณนี้นี่แหละเนาะ แล้วเขาก็ลงว่า แบบเขาแป้นเบิดทันเดเขาทางไร่ทางสวนพี่น้องแต่ว่าพอดีน้องละก็เข้าไปเห็น มันก็เลยรู้สึกใส่ตัวเองแน่เพราะว่าตัวเองก็ทางป่าเฮ็ดไร่เนาะพี่น้องเนาะเออพอดี พอดีมีคนเขาคอมเมนต์ว่าเป็นหยังต้องแบบอืม คือบ่หาอันนั้นนะอาชีพอื่นเฮ็ดหั้นนะพี่น้องคือว่าทางไร่คือว่าทางไร่ทางหยังเฮ็ดไร่หั้นนะคือบ่ไปเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเออน้องละสิบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อบางคนอาจสิบ่เข้าใจเนาะพี่น้องว่าเฮาอยู่เขตนอกสิหั้นนะ มามาต่อ มาต่อกับบรรยากาศคักๆกันก่อน โอ้ยสวยแล้วบัดนี้งามแล้วจ้า มันตอกมันต้น คักขนาดเลยบรรยากาศกะฟ้ามืดแห้งเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเมื่อกันเลยบัดนี้ แน่ มันต้นก็โคตรงามเลย ปงเป็นออกเป็นบอกเป็นใบแล้วจ้า นี่ธรรมศาสตร์สวยงามเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ตีนอกตีนใจ ดีอกดีใจแล้วจ้าที่มันต้นมันบ่ตายเนาะปีกายมันตายได้ปีกายนี่แดดแห้ง ปีนี้นี่ปลูกพอดีหน้าฝนเลยเนาะ นี่ สวยไหมจ้า มันต้นจ้ามันต้น <laughs> มันต้นสวยงามมาก ปงเป็นบอกเป็นใบแล้ว นี่ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเมื่อเบิ่งสวนคนอื่นอีกต่อ ผักเลาะเก็บผักบัดนี้หาเห็ดปวกบ่มี เลาะหาเก็บผักอันนี้ ยอดมักบวบพี่น้องมักบวบป่า หลายขนาดเลยนี่สิพาทุกคนมาเลาะเก็บผัก เห็น แบบว่ามันอ่าเตือนความจำของเฮาปีกายหั้นนะมันว่าปีนี้นี่มีเห็ดปวกว่าซั่น <laughs> ว่าปีกายนี่วันที่นี้นะเด้น้องละเคยไปหาเห็ดปวกเนาะพี่น้อง ลงในเฟซพอดีเห็นมันเตือน ว่ามีคิดว่ามันสิมีนี่ บ่มีแล้วเห็ดปวกกะนี่มาเอาอันนี้ต่อ เก็บผักต่อพี่น้องมากับเอื้อยสองคนเลยจ้า ผัก เลาะเก็บผักอันนี้จ้าทุกคน เก็บผักเก็บยอดบากบวบ โอ้ เห็ดอะไรอ่ะ โอ้ ไม่ใช่ บ่แม่นเห็ดกินได้ เห็ดหยังบ่ฮู้ คิดว่าเห็ดปวกซะดอก อีแบบเดเจนอนเดโมระนาวะ เหมือนเห็ดปวกมากแต่ไม่เหมือน <laughs> แต่ไม่ใช่ คิดว่าเห็ดปวกปาดติโท โอ้ย มันเหมือนเห็ดปวกเลย ดูสิ หน้าของมัน คือขนาดเนาะพี่น้อง นี่ตีนมันก็คือ โอ้ สวนผักนี่นี่มีแต่อันนี้เลย น้ำเนาะ น้ำเยอะมาก โอ้โห อะไรจะขนาดนี้คะ อยู่บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮา เก็บผัก ได้แน่ อันนี้มาลวกจ้ำแจ่วนี่แซ่บเลยเด้ทุกคน ใส่แกงหน่อหมอกหน่อไม้ก็แซ่บ นี่
เออ ตกมาตุนไทยบนบ้านแล้วเป็นหยังวะ.